รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสวยศาสตร์ ศาสตร์แห่งความสวยที่จะช่วยให้คุณสวยอย่างมีสติและปลอดภัยนะคะ กับโมเมนั่นเองค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะก็คงอยากจะสวยนะคะ เดี๋ยวนี้ก็อยากจะหน้าเรียว จมูกโด่ง ผอมเพรียวอะไรมากมาย คือความสวยเนี่ยมันอยู่กับผู้หญิงตลอดอยู่แล้วนะคะ แต่มันก็ก่อให้เกิดค่านิยมที่ผิดๆหลายอย่างว่าการที่เราจะสวยเนี่ยเราสามารถที่จะสวยแบบไม่ต้องไปสนใจความปลอดภัยเลยก็ได้ ซึ่งอันนี้ไม่โอเคมากนะคะ วันนี้เราจะมาโฟกัสกันเรื่องของการจัดฟันค่ะ คุณเคยได้ยินข่าวบ้างไหมคะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะไปจัดฟันได้ที่ตลาดนัดข้างทงข้างทางในราคาไม่กี่ร้อยบาท แล้วก็สามารถมีฟันที่เรียงตัวสวยได้ เอาจริงๆนะคะ ถูกและดีบางทีไม่มีในโลกค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะมาคุยกับทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกันซิว่าการจัดฟันที่ถูกต้องที่จะทำให้ฟันของคุณเรียงสวยได้เนี่ยเป็นอย่างไร เดี๋ยวติดตามได้ในสวยศาสตร์ค่ะ